พาเบิ่งสวนผัก ยามมื้อแลงพี่น้อง อันนี้กระชายดำครับ กระชายดำ บักเขีย <laughs> ดอกไม้นะครับ ดอกไม้แม่บ้านเพิ่นปลูกไว้ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งสวนครับ สวนที่อาจารย์คมปลูกไว้นะพี่น้อง ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อก ผักบัวครับ ผักบัว ผักบัวคุณเนื้อเพิ่น เพิ่นเอาหัวปาดแล้วก็มาปักไว้คืนของเพิ่นอยู่ ส่วนนี้ก็สิเป็น ผักอีตูครับ ผักอีตูลาว หรือว่าแมงรักนะครับ เจว่าเพิ่นว่าข่อยปลูกไว้ตายเมื่อพุ่นนะ เดี๋ยวสิลกไปเพิ่นปลูกใหม่อยู่พี่น้อง เมื่อตายแดงใดละเพิ่นย่านเขาหลักหลายเพิ่นไปปลูกไว้ อยู่ในเฮียนครับขี้ดินทรายเสร็จแล้ว อันนี้ก็กระชายดำคือกันพี่น้อง กระชายดำ ส่วนนี้กระชายดำอยู่ถาง จุกกระถางครับ งามหลาย คว่ำมาฝั่งนี้นะครับ มือนั่นไปเอา ใบยี่หร่าครับน้ำย่ายนั่ง ไปหาต้นน้อยบ่มีครับมีแต่ต้นใหญ่ ขุดแบกมาเลยพี่น้อง มาปักไว้ว่ามันสิตายบ่ตายครับติดแล้วส่วนนั้นเป็นผักขาดพี่น้องผักขาด ผักขาดกาด <laughs> กินแล้วเดาลิ้นดีดีด้วย อันนี้ผักซี่ครับพี่น้องครับผักซีเล่านะครับผักซีเล่า หอมหลายนะครับ หอมหอม ปลูกติดยากขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็กระชายดำ กระชายดำอีก ล่อกล้วยหวีนี่ มันแก่เกินครับแล้วก็สิตัดถิ่มซะ ตัดถิ่มครับตุกกกกล้วยของนี้ครับกะสิ ดอนนี่มองนี่กะสิปลูก กระชายดำใบนี้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นบักพริกนะครับ บักพริก เอาเบียร์มาตั้งแต่น้ำพญาวอนะครับ บักพริก อันนี้สลัดพันยังเพิ่นดอก อันนี้ซุปมันเหลียครับซุปมันเหลียนิดนึง อ่ากระจ้อน แต่ว่าว่านในผักเสียนนะครับทับไปหมดแล้วมองนี้ครับ อันนี้ก็หอมเป ไม่ใช่เนื้อครับ ส่วนนี้ก็เป็นกระจ้อนคือกันพี่น้องครับกระจ้อน บงไม้ หวานผักเสียนทับเพื่อนครับ นี่ก็เป็นผักอีตู ผักอีตูผักอีตู ผักอีตูเล่านะครับอันนี้ก็เป็นแปลงผักซี่ แปลงผักซี่ แปลงนี้บ่งามปานใด อันนี้เป็นต้น ผักอีตูไทยครับเอามาแต่หน้ายานางครับ ผักแพรว ผักแพรว ผักอีตูคือกัน ต้นผงชูรสนะครับ ก็ต้องซื้อผงชูรสยากพี่น้องครับ ปลูกต้นเดียวกินได้ตลอดปีตลอดชาตินะครับแทนผงชูรส <laughs> ฟังพุ่นละครับผักแพรว ฟังบ่ปลูกหยังพุ่นละฟังจงไว้ให้เป็นสุขาของหมา อันนี้เป็น แปลงผักเสียนครับ ที่ปลูกอีหลีพี่น้อง มีหอดปลูกอีหลีปลูกอีเหรียญ <laughs> ผ้าเลาะผ้าเลาะ ผ้าเลาะนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ผักอีตูคือกันครับ ผักอีตูเล่าวอันนี้ก็เป็น ผักอีตู ธรรมดานะครับ ว่าแม่นตับกะเพรา ส่วนนี้เป็นผักขาดครับลกมาตั้งแต่หน้าบ้าน ยายนางมาปลูกครับพี่น้อง ปลูกกินเองครับก็ต้องไปซื้อนะครับ ก็ต้องซื้อข้าวเจ้าดอก ปลูกได้อยู่นะครับ มือนี้บ่หดเพราะว่า ฝนตกครับมือนี้พี่น้องฝนตกหมดมือนะครับ หัวแต่เอียนนี่แหละ หัวแต่เอียนนะครับ อืม อันนี้กับบักพริก ลุงแขกก็มาให้นะครับปลูกไว้ สิบต้นดกปันหยังนะครับ ว่าท่านใหญ่ปันใดหน่วยมันเป็นหน่วยละ หน่วยแบบนี้หน่วยมันมันหน่วยมันดอกพี่น้องหน่วยบักพริก อืม เอา ชมทางนี้แล้วว่าทิ้งกะสิ ล็อกได้เลยครับล็อก นี่ล็อก บางคนอาจสิว่ามันกันหยังได้อยู่บ่กันได้ครับกันหมาได้ เพราะว่าปกติแล้วมันก็สิมีหมาบักเฟโตครับอีนางคิตตี้นะครับถามมันเข้ามาแต่ว่ามันเห็นกันแล้วมันก็รู้แล้วครับว่า ตรงนี้คือกันสู้หามเขานะครับต้องเข้าใจ มิฉะนั้นจะถือทำโทษนะครับ บักนาว บักนาวดกหลายพี่น้องเอ้ยบักนาว ดกขักดกแน่ ดกบ่เพื่อบ่แพ้ผู้ใดนะครับบักนาว บักนาวบักนาวครับบักนาว กินเมดบ้านในโลดบักนาวนะครับบักนาว ที่ยังไม่ย่อยเต็มเสียแท้ โสมไทยมีเนื้อ นั่นคอกมาแล้วขังแล้วบักเฟตโต บักนาวครับ ฟังนี่บักนาว ดกดกอีหลีพี่น้อง อันนี้มีอีกหนึ่งต้นครับ พันธุ์เดียวกัน อีกหนึ่งต้นร่วมกันเป็นสามต้นครับกินบ่หมดดอกพี่น้อง บักนาวบักนาวยังวะบักนาว อันนี้สงสัย เป็นขวดเป่าพี่น้อง ไปทะแรกไข่ขี้เกียจ <laughs> ไปทะแรกของห้างของเศษเศษของของเศษ อันนี้ขิงคืออย่างน้อยเนาะ ย่าเป็นขิงอยู่ครับขิง อันนี้เป็นต้นอีหยังของเพิ่นวะ อันนี้นะครับ ฟังนี่ก็สิเป็นชวนชมพี่น้องครับชวนชมครับไทยพี่น้องเบื้องหลายเที่ยวละมันบ่มีแนวไทยมื้อนี้จะสิไปไทยหยังครับ พอดีมื้อนี้วันพระไปเลย มาไทยความสดชื่นให้พี่น้องเบิ่งแต่ลิงปิงยังดกคือเก่าพี่น้อง ดกคือเก่าครับ อุ่น เต็มอากลากครับ มันเหลียวเห็นอยู่ด้วยตาอยู่แต่ว่ากล้องมันบ่เห็นครับ ฟังพี่ก็ อีหยังเพิ่นเนาะ อันนี้บักม่วงหาวมะนาวโฮครับเพิ่นยางผ่านไปถนนทางพุ่น ข้างนอกทางอยู่น้ำทางก็เก็บเอาเอาผู้ใดอยากกินเก็บเอาโลด อันนั้นบักเอิกบ้อนบักเอิกนะครับ บักเอิก ส่วนนี้ก็ เป็นไม้ประดับ อันนี้จำได้ครับ ผมเอามาปลูกไว้ที่แรกหลายปีแล้วพี่น้องครับ ก่อนเลี้ยงหมาตัวบักเฟตโตอีกครับ ม่อนสิบกว่าปีแล้วบ่ เหลือซ้ำนี่ละไม่ใช่เนื้อเพนเอามาปักไว้นะครับ มันละตายว่าเป็นจักเถือครับบางหันใหญ่มาจากร้อยเอ็ดครับ เอาไปเพิ่นล่องปลูกเบิ้งครับเข้าเจ้าว่า หยังก็ลืมซื้อละแก้วสารพัดนึกบ่ <laughs> แพงพะนะ เงาละ สี่ห้าร้อยพุ่นเด้เข้าเจ้าซื้อกันนะ <laughs> แต่บ่ขายครับ ปิดท้ายด้วยนี่พี่น้อง กระถางสองกระถางนะครับบนกระถางครับกองโฟมนะครับ อันนี้ผมเอามาเพาะผักซี่จีนหรือว่าหอมป้อมให้ไม่ใช่เนื้อเพิ่นนะครับเพิ่นว่าเพาะให้ข่อยแน่เจ้าเพาะติดพอนะ ติดอยู่แล้วขันผมเพาะขันสนอกว่าไปแล้วพี่น้องครับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีไม่แห้งสุขผลคนความเจ็บจะสลายความไข่ยสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับมื้อนี้ไปถามเจว่าเจว่าเพิ่นเสียงเลขครับที่ไปจุดมือว่านนี้เพิ่นว่าฝันดีครับฝันว่าเธอตำรวจจับครับโอ้มันเข่าแล้วตัวนี้ไหมพองวดก่อนยายนางกับฝันว่าถือตำรวจจับคือกันพี่น้องครับเลขเขาพอดี <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว